เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามนาทีวานนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย ประธานกรรมการมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและคณะ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เล่มที่ หนึ่งถึงสี่สิบสอง จำนวนหนึ่งชุด เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัยและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เล่มที่ สี่สิบสอง จำนวน เก้าพันสามร้อยสามสิบห้า เล่ม เพื่อพระราชทานแก่นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย เชิญไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัด ในฐานะประธานกรรมการศึกษาธิการจังหวัด หนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเป็นหนังสือที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้จัดทำขึ้น ด้วยมีพระราชประสงค์ที่จะนำวิชาการแขนงต่างๆที่ควรศึกษา เผยแพร่ให้เยาวชนได้หาความรู้จากการอ่านหนังสือ เกิดประโยชน์อย่างกว้างขวาง โดยทรงกำหนดหลักการของการบรรจุสรรพวิชาและเนื้อหา เพื่อตอบสนองความสามารถในการอ่านของเยาวชนในแต่ละระดับทำให้ผู้อ่านเกิดความรู้ ความคิด ความฉลาด และความดี ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต สร้างประโยชน์แก่ส่วนรวม และสามารถพึ่งพาส่วนรวมได้ในอนาคต